สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูปองทิพย์นะคะ กับวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ทชหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษาค่ะ วันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะเคยค้นพบมาแล้วนะคะ ก็คือวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะเป็นแนวทางนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงประทานนะคะแก่คนไทยทุกคนนะคะเพื่อเป็นการดำเนินชีวิตนะคะอย่างยั่งยืน โดยอยู่ภายใต้ปรัชญาของคำว่าพอเพียงพอดีและยั่งยืนนั่นเองค่ะ เออ่าต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย หมายความว่าอะไรอ่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับการต่อต้านนะคะกระแสโลกาภิวัตน์นะคะหรือสิ่งทันสมัยต่างๆซึ่งทุกคนในสังคมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะคะแม้มักจะถูกหรือผิด เรื่องของการใช้จ่ายนั่นเองนะคะไม่ใช่ขี้เหนียวหรือว่าการเป็นหนี้นะคะแต่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคือการที่เราไม่ขนขวายทำสิ่งใดนะคะหรือสิ่งที่นอกเหนือจากตนเองนั่นเองนะคะอ่า เศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือการคำนึงถึงความพอประมาณนะคะทำอะไรนะคะด้วยความพอดีไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปนั่นเองเอ๊ งงใช่ไหมคะมันก็คือการไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย ซึ่งการดำเนินชีวิตเนี่ยต้องตั้งอยู่บนฐาน ของสายกลางนะคะแล้วก็ไม่ประมาทนั่นเองนะคะโดย สิ่งนี้นะคะจะนำพาไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างเสมือนจริงนะคะเปรียบเสมือนกับเสาเข็มนะคะที่เราสร้างบ้านนั่นเองนะคะถ้าจะสร้างบ้านได้เนี่ยมันจะต้องมีฐานที่มั่นคงแข็งแรงนั่นเอง แหม ไม่ว่าพายุจะเข้ามายังไงนะคะเราก็สามารถต่อเติมบ้านได้นะคะแล้วก็ยั่งยืนนะคะยืนหยัดอยู่นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะหลักนะคะสามประการของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีอยู่สามห่วงสองเงื่อนไขที่เราท่องกันอยู่ตลอดนั่นเองนะคะอย่างแรกนะคะก็คือความพอประมาณอ่ามีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันถ้าเรามีสามอย่างนี้นะคะก็คือการเดินทางสายกลางนั่นเองค่ะทีนี้มาขยายคำว่า อ่าความพอประมาณนะคะความพอประมาณก็คือความพอดีนะคะไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่นกินข้าวนะคะก็แทนที่เราจะกินแล้วก็ อ่ามี มีแบ่งปันกับเพื่อนบ้างก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปเอาของเพื่อนมาอย่างเดียวนะคะนี่ก็คือความพอประมาณนะคะความมีเหตุผลนะคะหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนะคะโดยไม่ต้อง อ่าคิดอย่างมีเหตุผลนะคะแล้วก็พิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนถึงคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะมันคือภูมิคุ้มกันถ้าเราเตรียมตัวทุกอย่างมาดีเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในสถานการณ์แบบไหนนะคะเราก็จะพร้อมรับมือกับมันนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะสองเงื่อนไขนะคะข้างล่างนะคะที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มนะคะมันคือความรู้คู่คุณธรรมนะคะในเงื่อนไขของความรู้เนี่ยเป็นความรู้เกี่ยวกับวิชาการนะคะที่เกี่ยวข้องซึ่งเราจะสามารถมาใช้พวกนี้นะคะในการประกอบ การวางแผนนะคะแล้วก็ความระมัดระวังในการปฏิบัตินั่นเองส่วนอีกอันนึงนะคะคุณธรรมก็เสริมสร้างนะคะความตระหนักนะคะในคุณธรรมแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตนะคะมีความอดทนภาคเพียรแล้วก็ใช้สติปัญญานะคะดังนั้นนะคะถ้าเรามีสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะครบตามนี้นะคะเราก็จะอยู่กับเศรษฐกิจพอเพียงได้นั่นเองค่ะตบมือ อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่า ประโยชน์เนี่ยถ้าเราใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับชีวิตของเราแล้วเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไงนะคะอย่างแรกเลยเราก็จะอยู่อย่างพอกินพอสมควรนะคะในอัตภาพและระดับที่ประหยัดพูดง่ายๆก็คือ เราสามารถอยู่โดยที่เราไม่อดนะคะแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วยนะคะสองนะคะถ้าในพื้นที่ที่เป็นหน้าแล้งเนาะน้ำน้อยนะคะ หรือว่าฝนไม่ตกเนี่ยเราสามารถเอาน้ำที่เราเก็บกักไว้เนี่ยนะคะมาปลูกผักนะคะต่างๆได้ด้วยนะคะส่วนถ้าภาคไหนที่มีฝนตกนะคะตามฤดูกาลมีน้ำดีตลอดนะคะสามารถเอาทฤษฎีตรงนี้นะคะมาใช้กับการสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะสุดท้ายนะคะถ้าเกิดอุทกภัยเห็นไหมคะถ้าน้ำท่วมขึ้นมาหรือว่าเกิดความแห้งแล้งขึ้นมานะคะโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเนี่ยค่ะเราสามารถฟื้นตัวเองได้นะคะโดยไม่ต้องให้หน่วยงานราชการมาช่วยเหลือเรามากนะคะซึ่งเป็นการประหยัดงบไปด้วยอ่าตบมือค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการใช้วิธีเป็นวิธีคิดนะคะว่าเราจะมีวิธีคิดนะคะปฏิบัติยังไงแล้วก็ ทำให้มีคุณค่ายังไงนะคะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อ่ะอย่างรูปแรกนะคะที่ครูรูปมาให้ดูนะคะจะเป็นแปลงผักเนาะถ้าเราดูดีๆแล้วก็จะมีการออมเงินนะคะหรือทั้งแม้กระทั่งทำเรือนกระจกแต่ว่าเราอาจจะไม่ลงทุนเองนะคะเอาของใช้ที่มีอยู่ที่บ้านมาดัดแปลงก็ได้นะคะซึ่งวิธีคิดแบบนี้นะคะเป็นการประยุกต์นะคะในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็เราสามารถปฏิบัติได้โดยที่ไม่สุดโต่งเกินไปก็คือไม่ มุ่งเน้นกับเรื่องนั้นไปจนเกินเหตุนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ คือการคุ้มค่านะคะ ถ้าเราเรียนรู้ในหลักการปฏิบัติแล้วเข้าใจแล้วนะคะ มีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะคะ กับผู้ที่เคยปฏิบัติแล้วนะคะ เราจะสามารถนำข้อมูลตรงนี้นะคะ มาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้นะคะ รวมถึงการปรับเปลี่ยนความคิดเห็นและน้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะ มาใช้ได้ด้วย อ่า ตบมือ อ่า ทั้งหมดนี่นะคะ เป็นแค่เบื้องต้นนะคะ ของวิชาเศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูว่าถ้าเราทำเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่านำหลักปรัชญามาใช้แล้วเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราจะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย